ตัวยาว
ใส่ไปเรื่อยแล้วมันก็จะเห็นสะดือ
ไม่แต่กางเกงนี้
ก็เลี้ยงพุงนี่ให้พุงมันทับปิดสะดือ
ลงทุนไป ใช่เนี่ยเป็นคนมีเอวอะไร
เป็นความชม บอกว่าเน้นหลังยาว
ใช่สันหลังเหรอ
ใช่มีการใช่ด้วยนะ
บ้า ไม่นะไม่ขี้เกียจนะ
นี่เปิดเทอมแล้วอาทิตย์หน้าเหรอ
ขี้เกียจแล้ว
อืม
หลังยาวขึ้นมาทันที
โอ้ยต้องตื่น7
ถึงว่าเห็นสะดือปุ๊บเลย
หน้าก็ไม่สดใสเหมือนช่วงปิดเทอมวะดิ ตาต้องตูบ สิวขึ้นแน่ๆ
เกาหลีไง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นเช้ามันนอนเอ้ยตื่นเช้าตาไม่ตูบตื่นเช้าอ่ะตาหลบใน ไม่ชอบเลย ไม่ใช่
ตาโหล ตาหลบใน
ตื่นเช้า
ไม่ตรงตาของ
ใช่ค่ะชั้นตาจะไม่สวย
ชั้นตามันจะแบบ
ก็ต้องนอนพอๆอ่ะ
มีตัวช่วย
ขี้เกียจบ้างบางที
พี่บอลพูดอะไรเหรอ
กำลังเข้า อะไรคะ
พี่บ๊อบสงสัยว่ามุงอะไรกัน ใครมุง
อ๋อตอนนี้กำลังอันนั้นอยู่ เชียงใหม่อะตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหมอะไรนะ
ปิง มุ้ย
มุ้ยมุ้ยไง
ที่มีลูกอะนะ
ตัวที่สอง
ไม่รู้มันผสมเทียมเหรอ
ผสมเทียม
ผสมเทียม
มีลูกใหม่แล้วมีลูกใหม่แล้ว
ช่วงไง
ได้ข่าวอยู่กันสองตัว
ลายเสือ
จะลูกใคร
เนสซี่
ช่วงก็ยังอยู่
miss you นะ
สวัสดีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเค กลับแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาแล้วกลับยังไงอ่ะ
ไว้เจอวอลเมาส์กัน
โอเคเจอกันมา
แมว
ไม่พูดอ่ะ
แมว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
แมวตัวนั้นหัวตึงหูตึง
โดนปากมาเหรอ
ไม่โดน
ไม่ใช่รู้สึกอ่ะ
มันโดนนั่นแหละแต่โดนตัว
นึกว่าเจอเท้าฟาด
โดนช่วงหน้าอกเออนม
เตะปากแมว
ข้างล่างอ่ะเขาเรียกอะไร
เฮ้ยเนี่ย จะโดนท้องได้ไงเนี่ยเตะลงเนี่ยไม่ได้เสยขึ้น
มันอย่างนี้ไง
เอาเหรอ ใช่ใช่
แมวมาไหมดิมาดีรันหน่อย
ไม่เอา ไม่ชอบแมวอะหรือเปล่า
เฉย
แต่แมวแบบพี่ผัดไทยโอเคนะ แบบรู้ละกาลเทศะไม่เหมือนแมวที่นี่ เมื่อวานอ่ะ กิน
น้ำโค้
แมวข้างถนน
โอ้ยเละเต็มพื้นเลยนึกว่าใครอ้วก โอ้ยเดินไปเหยียบบึ้ง เละเลย แล้วก็แก้วน้ำนะ อุ้ยกินเหมือนเป็นเจ้าของอ่ะเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะมาสองตัวแล้วจุ่มลงไปในแก้วอ่ะ
เขาอยู่นานแล้ว
นั่นมาแล้วตามคำเรียกร้อง
กินน้ำโค้กเลยนะ
นึกว่าแมวเมา
แมวกินน้ำโค้ก
เอามาที่เดิมที่เดิมนะที่เดิม
ไม่เอาไปเลย
ไปเลย
ไข่แมว
ให้รูปเต้หน่อยให้รูปพี่เต้หน่อย
เอาเอาเลย
เอาแล้วถ่ายแล้วเอาแล้วถ่ายแล้ว
ในนั้นถ่ายสะดือ
ไม่ใช่ โอ้ยเสียง ไม่เอาเลนซูมมาเนาะไม่ซูม ซูมถึงหน้า ซูดือ
พี่เต้ไม่สบายเหรอ
เต้ไม่สบายเหรอ พี่เต้ไม่สบาย
พี่เต้บอกความจริงนะเมื่อวานกลับไปทำไม
ไปดูหนัง
ดูสามี
โอ้ยโคตรหนุกเลยอ่ะ
บ้าไปนอน ดูสามีเถอะ
ไม่เคยดูเลยจริงๆ
ไม่ได้ดู
รถพี่เต้
แต่เมื่อวานดูแล้วรู้สึกว่าเข้มข้นมากเลยเรื่องอะไรกลับไปย้อนดูในยูทูบ
ไม่จริงยิ่งขับเร็วมันก็ยิ่งแอร์เย็นหนีไม่ได้เลย
ตีหน้าตีหน้า เฮ้ยจริงนะ ขับมอไซค์อะยิ่งไม่สบาย อากาศเข้าปอดเร็วอ่ะ
พี่บอลไปส่งพี่เต้หน่อยลูก
เต้เนี่ยพองกันแต่ก่อนไม่ขนาดนี้นะ
พี่บอล
เป็นแบบนี้เพราะลมเข้าปอดแล้ว
พี่บอลค่ะพี่บอลไม่ได้ขับรถแบบพี่เต้นะเนี่ย
ก่อนพี่ขับรถแบบ
ฮะ
พี่ชอบตะโกนออกหน้าต่างแล้วอ้าปาก
ถ้าขับไม่มีถนนวิ่งอ่ะพี่บอลเต็มถนน
อะไรอ่ะ
ลมเข้าท้อง
แรงแล้วกินเลนเหรอ
ซ่องไม่ได้ด้วย
เป็นคนเริ่มนะได้ข่าว
ใคร
เป็นคนเริ่มนะได้ข่าว
เริ่มอะไร
เริ่มว่าถ้าเป็นพี่บอลเหรอ
อ้าวไม่ได้ว่าแล้ว
นี่ก็ตกต่อเลยนะเนี่ย
ไม่เอาไม่พูดแล้ว
พี่บอล